โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กที่มีความสามารถด้านกีฬา ได้รับการศึกษาควบคู่กับการพัฒนาการกีฬาสู่ความเป็นเลิศ โดยจัดตั้งขึ้นในพื้นที่บ้านทุ่งคลองสอง หมู่สาม ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก ได้เริ่มเปิดดำเนินโครงการเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากร ด้านวิชาการ ด้านวิชากีฬา และบุคลากรสนับสนุนทางด้านการศึกษา และได้เริ่มเปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในปัจจุบันบริหารงานโดย นายสัมพันธ์พิริยะธรรมรงกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบัน โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก ได้มีการวางนโยบายการบริหารการจัดการด้านต่างๆ ทั้งในด้านอาคารสถานที่ สนามฝึกซ้อมกีฬา ด้านกระบวนการเรียนการสอน การอบรมสั่งสอน ในเรื่องของการมีระเบียบวินัยและการฝึกซ้อมกีฬา การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา อีกทั้งยังปลูกฝังในเรื่องคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียนด้วย โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ชนิดกีฬาที่เปิดสอนทั้งหมด ห้า ชนิดกีฬา ได้แก่ กีฬาจักรยาน กีฬาฮอกกี้ กีฬาเรือพาย กีฬายิงธนู และกีฬาแฮนด์บอล โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมเสริมความรู้เพิ่มทักษะนักเรียน ให้มีความกล้าแสดงออก มีกิจกรรมเสริมในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน บนพื้นฐานแห่งความแตกต่างหลากหลาย ทำให้นักเรียนสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่สนับสนุนในการสร้างความรัก ความสามัคคี และการมีน้ำใจนักกีฬา ในด้านกีฬา มีการฝึกซ้อมกีฬาตามแผนการฝึกกีฬา พร้อมทั้งนำหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา เข้ามาช่วยในการเสริมสร้างสมรรถภาพ เพื่อให้นักกีฬามีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดี พร้อมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลสัมฤทธิ์ทางด้านกีฬา โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อให้นักกีฬาได้รับประสบการณ์และนำมาพัฒนาตนเอง จนสามารถประสบความสำเร็จได้ โครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก ได้พัฒนาในเรื่องของอาคารสถานที่ สนามกีฬาเพื่อใช้ในการฝึกซ้อม และการจัดการแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการเรียน การสอน รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุน การเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อให้นักกีฬาได้มีการพัฒนาทักษะกีฬา มีน้ำใจนักกีฬา และสามารถพัฒนาตนเอง ให้ก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ